ไปเลยเราสหายทั้งหลาย หลังจากเหตุการณ์ที่ เกิดเหตุการณ์ที่ประหลาด ไม่รู้ว่าทำไมพวกชาวบ้าน นอกตัวเมือง ถึงทำตัวประหลาดแปลกไป พวกเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อือ อือ ระวังตัวด้วย เราต้องหาทางออกไปท่อนี่ ได้กุญแจแล้วไปกันเลย ไปเลยพวก อย่ารอช้า ตามมาเร็ว ในนี่ค่อนข้างมืดเลย พยายามเกาะกันเข้าไว้ เข้าใจไหม เราลงเรือลำเดียวกันแล้วเพราะฉะนั้น ก็ต้องช่วยกันเข้าไว้ พยายามอย่าทิ้งหนีกัน ต้องออกไปจากถ้ำ อุโมงค์เน่าๆนี่ เจอทางออกยังเพื่อน โอเค เออเพื่อนเข้าไม่ได้อะ หรือต้องหรือว่าต้องไปลดน้ำหนักเฮ้ยเพื่อนหันข้างได้นะ ให้ช่วยไหมเพื่อน โอเค ระวัง จงอย่าลังเลต่อให้พวกนั้นเป็นพี่น้องหรือญาติของพวกแกก็ตาม สู้เข้าไป อย่าไปลังเลโอ้ ในนี่อย่างมืดเลย อืม เพื่อน ยิงเข้าไปจิ้มเข้าไป ยิงเข้าไป อืม ไม่นะ นั่นมันจอร์จจากหน่วยที่สองนี่ ขอยาหน่อยขอยาหน่อยโอ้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  โอเค ไปกันไรอัน พลเรือนหรือแต่งตัวน่ะ อืม นำทัพไปครับท่าน โอ้โห เป็นเดชแป๊บนึง โอเค เราเจอทางออกยัง ยังเหรอ โอเคทางออก เราออกมาแล้ว ไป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  นี่เป็น ประการของเรา เออท่านผมไม่ได้เป็นพลทหารปืนใหญ่
Par ici. Parfait. Nous avons reçu l'ordre de partir et d'évacuer les derniers Parisiens d'ici. Défendez le pont jusqu'aux sonneries des cloches.
เควสเหรอ
Quand on aura fini, on pourra vous couvrir en attendant qu'un de nos passeurs vienne vous chercher. Bonne chance!
โชคดี เมื่อกี้ผมไม่ได้ฟังที่ท่านพูด ผมไม่รู้เรื่อง ประชาประชากรจะอพยพเหรอเราต้องปกป้องในที่นี้เหรอ โอเค ยิง ระวังระวัง เข้ามาแล้ว อย่าไปสนใจ ต่อให้นั่น จะเป็นญาติหรือเปล่า แต่พวกนั้นเป็นแค่คนที่ตายไปแล้ว อือ อือ ขออนุญาตรีโหลด อืม อือ อือ อืมลุงขายส้มตำอืมเฮ้ยรันเดอร์อ้อ ขอบคุณมาก ป้องกันไว้ป้องกันไว้ นี่พวกขุนนางเนี่ย แต่เวลาที่เราต้องซ้ำมันแล้ว พวกเจ้าชั้นสูง มียาไหม เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับหมอ โอ้ช ผมฝรั่งเศส ลืมไปว่าเราเป็นคนฝรั่งเศส โอ้ fuck sake โอ้ระเบิด ทำไมจะพูดสำเนียงฝรั่งเศสแต่กลายเป็นคนอิตาลีโอ้โอ้ เอาผมเข้าไป มันแย่มาก แย่กว่าที่คิด เร็วเร็วเร็วจัดการมัน ฆ่ามัน ใครเล่นเพลงหยุด มันไม่ใช่เวลา เฮ้ยอยู่ในนอตเทอร์ดัมก็อยู่กันเงียบๆสิวะ โอ้โหมันต้องกดก่อนอีกครั้งหนึ่ง ช่วยช่วย รีโหลด กดระเบิด ไอ้พวกขุนนางอืม จงอย่าลังเลที่จะจิ้มพวกชนชั้นสูง อ่า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นรู้สึกผมมีพลัง มันมาเรื่อยๆเลย ประชากรในปารีสมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ ระเบิด ช่วยด้วย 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 ชาร์จ ออกมาแล้ว ในเวลาที่ต้องโชว์ ทักษะการใช้ดาบ ที่ร่ำเรียนมา ช่วยด้วย ไม่นะ ไม่นะจิมมี่ ระฟ้องเซ ปราด ผมจะพูดภาษาเรีย ขอให้พระเจ้าคุ้มครองพวกนายทุกคน ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง โอ้พระเจ้า คุ้มครองลูกด้วย เราเป็นคนรัสเซียแต่ทำไมต้องออกสำเนียง ออสเอ่อรัสเซีย ไม่เข้าใจ อืม อืม ได้ของมาแล้ว หนัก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  ต้องเอาไปไว้ที่ไหน คุณนายรู้ไหม พวกออสเตรีย พอจะรู้ไหมว่าต้องเอาของที่ขนเนี่ยไปไว้ไหน อืม อ้ออ้อ ขอบคุณมากเพื่อน ว่าแต่ ไม่รู้ฉันบักคนเดียวหรือเปล่านะ ฉันไม่เห็นเลือดตัวเองด้วยซ้ำ ฉันไม่เห็นเลือดฉันไม่เห็น inventory สักอย่างฉันไม่เห็น ยู ไอ อะไรเลยนอกจาก musket และก็ sabre ในมือฉัน ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าที่ฉันทำอยู่นั้นมันถูกต้องหรือเปล่าโอเคเราต้องลงไปในใต้ดิน โอ้ เหมือนลงวายเลยฮะ พวกนายหิววายไหม ไม่เหรอ ไม่ใช่เรื่องของฉันแล้วกัน อือ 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 ช่วยด้วย ขอบคุณมาก ขอบคุณมากคิโอ โอ้วายฉันเลิศ รอด้วยพวกนาย รอฉันด้วย ในนี้มีอะไรบ้าง เกรเนด โอ้ ปืน ไม่รู้ว่าคนได้แล้วได้อะไร เอามาด้วยแล้วกัน เพื่อน รอด้วย ขอบคุณมาก สมบัติรงจังรัตเตเปล ขอโทษนะ อาจจะฟังดูเรสิสนะ ขอโทษด้วยพวกรัสเซีย เอิม ฉันควรเอาของที่อยู่ในตัวฉันไปไว้ไหนนะ ไม่คาดเหมือนเดิมเหรอ ระวัง คุ้มกันดีเพื่อน โอเค ขอบคุณมาก เราได้ปืนแล้วได้ supply มาแล้ว โอเค อืม อือ อืม โอ้ บางทีฉันก็สงสัยนะเพื่อนว่าเลือดฉันเหลือเยอะไหม รู้สึกเหมือนดาบจะไวกับดาบไอ้ดาบปลายปืนนะ โอ้โอ้ ซอมบี้ทหารฝรั่งเศส อะไรกันเนี่ย เพื่อนเพื่อน อือ อือ ยาบสกา อืม ตายซะพวกเวน เพื่อนทำอะไรอ่ะ มันจะไปขวางทางเราหรือ เออ เรช ตายซะหมด หามัน ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำเลือดฉันเหลือเท่าไหร่ ฉันโดนข่วนไปบ้างหรือเปล่า เอ้ยหัวหน้าผมบาดเจ็บไหม ฟังสิ่งกีดขวาง มาอะเร็ว ช่วยกัน ช่วยกันเพื่อน นิดเดียว นิดเดียว โน คุ้มกันที เร็วเข้า นิดเดียว โอเค เรียบร้อย โอ้ no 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 เพื่อนช่วยด้วย เพื่อน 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 โอ้ โอเค ขอบคุณมาก ระเบิด ซอมบี้มันฉลาด มีความคิด พวกคนตายเดินได้ Thanks ไม่รู้ใครช่วย ขอบคุณไว้ก่อน เดี๋ยวคุ้มกันหลังให้ อืม ดันไป ดันไป ระวังพวกมันอยู่หน้า อืม อืม เราต้องขนเสบียงไปที่ปราสาทนั้น ต้องใช้ปืนใหญ่ เดี๋ยวเคลียร์ทางให้เพื่อน ฉันเคลียร์พวกซอมบี้ให้ ใช้ปืนใหญ่ซะ อ่ะเออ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 ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ่าโอ้ ทหารชุดแดง นายเป็นทหารออสเตรียหรือ หรือยังไง หรือเป็นทหารบาวาเรีย ฉันไม่สนหรอกว่าพวกนายมาจากไหน จงจำไว้ ไม่ว่าจะเป็นรัสเซีย รัสเซีย ออสเตรีย อบาวาเรีย เราก็รวมหัวจมท้ายกันแล้วตอนนี้ อากาศหนาว เราต้องเข้าไป ไปหาไม้มา เร็วพวก ระเบิด